ครับกลับมาที่บูธของ CANIK นะครับ CANIK เขาก็จะมีปืนโชว์นะครับ ด้านบนเนี่ย เป็นเก้ามมสั้นนะครับก็กำลังแกว่งให้เราดู หมุนนะเนาะแต่ผมชอบใช้คำว่าแกว่ง แล้วก็เป็นปืน น่าจะเป็นตัวแข่งนะครับตัวนั้นลำกล้องห้านิ้วครับ ส่วนตัวที่ใกล้ๆเราเนี่ยเป็นตัวสามนิ้วนะครับ ก็หมุนหมุนเร็วอยู่นะครับก็จะให้ชมความงามนะครับ ตัวเล็กนี่เป็นศูนย์ สีดำนะครับดำหน้าหลังตัว สองตัวขาวห่างๆนู้นจะเป็นศูนย์ fiber optic นะครับ แล้วก็ ด้ามเดิมก็สวยงามนะครับ มาแจกให้ผมได้ไหมครับยู มาใครพี่ Thank you thank you ก็นี้ทีนี้เราก็จะมาดูว่า พอดีเขาเอาหนังสือมาให้นะครับก็ ก็ดูข้างในก็มีปืนเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมค่อยไปดูทีหลังมาต่อนะครับอันเนี้ย ครับ เขาก็จะให้เราชมนะครับชมว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตัวปืนเนี่ยตอนนี้หันมาก็ลำกล้องลำกล้องตัวขาวนี่สแตนเลสนะครับมีการเจาะลดน้ำหนักมี serration โอ้โหทั้งตัวเลยครับ แกะเพื่อความสวยงามนะครับผมค่อยๆทีละตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านหลัง สวยงามมากนะครับแต่ว่ามันเป็นปืนปืนแข่งไง ปืน นะครับก็ โอ้ยสวยมาก มันต้อง คนเงินเหลือครับอืม ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวผมดูให้ตัวนี้เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวบนที่กำลังหมุนอยู่เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับจริงๆมันมันมันเหมือนกันแต่ว่าเป็นต่างกันที่อุปกรณ์แต่งนะครับ มันแต่งแล้วก็เป็นที่ตัวศูนย์แล้วก็เป็นสี สีนะครับไกลไกลก็เป็น Safe Action นะครับ เดี๋ยวจะถามราคาให้ ว่ามันเท่าไหร่นี่ผมให้มันดูดูความสวยงามก่อนนะครับหมุนไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับก็เป็น ที พี เก้า นะครับ Elite นะครับ ที พี เก้า Elite เขาบอกว่า Elite Combat นะครับ ก็มีต่อ เขาเรียกอะไรนะ ท่อเก็บเสียงได้นะครับต่อท่อเก็บเสียงได้นะครับ ตัวนี้เป็น ที พี เก้า นะครับ ขยับมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวยาวหน่อยตัวนี้เป็นลำกล้องห้านิ้วจริงๆ ที พี เก้า ตะกี้ก็ห้านิ้วนะครับแต่ว่าตัว frame slide เนี่ยเขาจะเขาจะสั้นลงมาก็เลยดูไม่ออกนะครับตัวนี้เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ นะ มี ตี เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ที พี เก้า อีกตัวหนึ่งเป็น sub นะครับเป็น sub ผมจะเลาะไปถามเจ้าหน้าที่นะครับ ว่ามันเท่าไหร่ จะขอสอบถามทางเจ้าที่ผมสอบถามหนึ่งเลยไอตัวที่โชว์ตัวบนสองตัวเท่าไหร่ตัวราคากี่เค
สวัสดิการนะครับ
ครับ
สวัสดิการก็ประมาณแปดหมื่น
การกรมการปกครองเนาะ กรมการปกครองแล้วถ้าเป็นภาคประชาชนล่ะ
ถ้าประชาชนก็ตัวนั้นแสนสองครับ
แสนสองแล้วก็คือขึ้นมาอีกประมาณแปดเก้าสิบสี่หมื่นเนาะ
ครับถ้าตัวสีขาวสีขาว
สีขาวก็เป็น
ปกครองประมาณเก้าหมื่นปลายครับ
ตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยนะ
แสน
ก็แข่งอย่างเดียวนะทำมาแข่งแข่งโดยตรงแล้ว
สายแข่งสายกีฬาแต่งให้พร้อมครับ
แต่พร้อมก็ซื้อไปก็ลงได้เลย ต้องต้องเป็นคนที่แบบเล่นปืนมาเกินเกินห้ากระบอกแล้ว ครับประมาณนั้นถ้าถ้าเล่นไม่ถึงห้ากระบอกก็ยังไปไม่ได้ขนาดผมเกินห้ากระบอกแล้วผมยังไม่กล้าซื้อ <laughs> ครับผม
อันนี้สายคัสตอมนะ
แต่ครับต้อมครับต้อมโดยตรง ก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงเพราะว่าถ้าเราไปเทียบกับในยุคแรกๆที่ Red Bear แต่งมานั้นสองแสนเลยอ่านะเราพูดกันอย่างนี้เนาะตอนสมัยก่อน Red Bear แต่งมา แต่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมาปืนโรงงานมาแต่งก็ราคาไปสองแสน ทีนี้พอเราพอเรามาเจอตัวนี้เราก็ก็นิดหนึ่งครับ พอดีเมื่อสักพัก ตัวนี้ก็ตัวแข่ง แต่งแต่งตัวไหนบ้างครับพอสรุปสั้นๆได้ไหม คร่าวๆขออนุญาตวางได้ไหม วางได้เนาะ แป๊บนะแป๊บนะเออเออ ก็นะครับคือจริงๆเนี่ยดูเหมือนเป็น serration ในตัวแต่ก็เป็นตัวลดน้ำหนักเป็นตัวลดน้ำหนักนะครับเป็นตัวเป็นตัวลดน้ำหนัก ก็ ครับผมก็เป็นตัว ลดน้ำหนักในตัวแล้วก็ด้ามเขาเนี่ยจับง่ายจับง่ายครับคืออารมณ์เขาเหมือน ด้ามเขาเนี่ยเรียวพอดีเวลาเรายิงเนี่ยมันจะเข้าอุ้งมือแต่ถ้าด้ามใหญ่เนี่ยด้ามมันจะล้นมาที่ข้างนอกอุ้งมือ ไกจริงๆไกตรงนะครับแต่ลิ้น safe action เนี่ยมันมาบังถ้าเราแตะจริงๆคือไกมันตรงนะครับแล้วก็ปุ่มปลดแม็กเขาค่อนข้างสูงนะครับปลดสไลด์เนี่ยยาวมารับมือเพราะว่าเพราะว่าด้ามเนี่ยเขาถอยมาด้านหลังเยอะพอถอยมาด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ยพอปลดปลดสไลด์นะครับแล้วก็ มีการทำลวดลายสวยงามแล้วก็ ข้างข้างบนเจาะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นเป็นไฟเบอร์เนาะโอ้เป็นไฟเบอร์ครับ ศูนย์หลังก็เป็นดำปรับได้สี่ทิศทางนะครับ อ่า undercut เหรอก็ เต็มที่อะครับคือไม่รู้สึกติดที่นิ้วนิ้วนิ้วกลางนะครับปืนมากระบอกมันกำไปแล้วมันติดที่นิ้วกลางนะครับแล้วก็ปาดร่องตรงคอปืนโครงโครงเป็นอะไรครับเนี่ย
steel เป็นเหล็กเลย
เป็นเป็นเหล็กเนาะโหแต่ทำทำแบบสีมัน สีมันดูเหมือนแบบ
และโคม
ชัดสีมันสีมันมันแปลกๆสวยดี สีมันสีมันสวยดีแล้วก็ ตัวนี้เท่าไหร่นะแปดแปดถ้าเป็นกรมการปกครอง
เก้าปลายครับ
เก้าปลายอ่าสนสกหรือกรมการปกครองตรง
นี่ครับปกครองตรง
ปกครองเฉยๆไม่ต้องวงเล็บเนาะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมผมจะดูตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็คือฝาแฝดกันนี่แหละอันนั้นจะเป็นอันเดียวกันแต่ว่าเป็นสีดำ
อันเดียวกัน คนละสี
นะครับสีดำ ผม
โพลิเมอร์
อ่าสีดำก็ สวยงามมากเดี๋ยวผม
ไอตัวที่มันเป็น ทั้งหมดเลยนี่สวัสดิการเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะลองเหนี่ยวสไลด์ก่อนเราเราเราขึ้นลำแล้วเนี่ยด้านหลังเราก็จะมี
พอวังขยา
indicator เห็นเราเราเอาเอามือลูบเนี่ย
ขออนุญาต
ลูบๆแล้วก็จะจะเจอนะครับ ก็เกือบแสนนะครับในโครงการของกรมปกครองนะครับถ้าภาคประชาชนก็บวกประมาณสี่หมื่นนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็บวกไปก็ประมาณแสนแสนสองแสนสอง ก็ไว้แข่งโดยตรงนะครับอย่าอย่าซื้อไปยิงคนร้ายนะครับไม่คุ้มนะครับยิงคนร้ายใช้ลูกซองสั้นนะครับ อ่าโอเค เขาลำกล้องเขาสุดๆแล้วก็ตัวนี้ก็ตัว ตัวแต่งเต็ม อุ้ย ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาอธิบายผมแล้วครับ พอพอพอมีคำอธิบายแนะนำ ลูกค้าให้ดูหน่อยไหมตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เป็นชุดแต่งไม่ใช่
แต่งแต่งเป็นชุดแต่ง ตัวนี้ทำอะไรชุดแต่งตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้เขาไว้แข่ง
เบรกเบรกมือเฉยๆเหรอเขา
ใช่ open ครับเขาไปแข่ง open
ไว้ไว้เบรกเฉยๆเนาะ พอไว้เบรกมือเนาะตัดเป็นชุดแต่ง
ไว้เบรกแล้วก็ติด red dot ตรงนี้แทน
ตัวตัวชุดแต่งนี้ของตัวชุดแต่งนี้ของของคานิกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เท่าไหร่ชุดแต่ง
อันนี้ตัวนี้ยังไม่ทราบ
ไม่ทราบเนาะแต่เป็นชุดแต่งคือต้องไปหาสรรหาเองนะครับ แล้วก็จะมาดูว่า จะดูว่าเขาเขากี่นัดช่วยช่วยจะดึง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  magazine ออกให้ผมหน่อยผมจะดูว่ากี่กี่กี่นัด โอเคจะให้แฟนๆดูครับ ก็สิบแปดนัดนะครับสิบแปดนัด แต่ up ได้เนาะ up ได้เนาะ
ได้ครับ
up ตามกฎหมายก็อีกสองนัด ครับประมาณนั้นแต่ถ้าอยู่ในรังเพลิงแล้วสิบเก้าแล้วก็ไม่ต้อง up แล้วล่ะ
หยิบแม็กไปทำไงนะ หายไปเลย เออถ้าเพิ่มแม็กไปทำไง หาย
ครับผม อันนี้ก็
หายแล้วก็หายเอาไปไปเอาไปไว้
โอเคแม็ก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 
ตัวครอบ
แม็กเข้าง่ายครับแม็กเข้าง่ายเข้าง่ายแล้วก็ สวยงาม คานิกได้รับความสนใจจากแฟนๆเยอะมากสังเกตนะครับจะถ่ายเฉพาะมือนะครับ นะครับเขาเขาก็จะมาดูกันเยอะ
เข้า เข้าเลย
ครับราคาก็ โครงการก็เฉียดแสนนะครับ ผมผมจะวนกลับมา จะวนวนวนกลับมาทางนี้นะครับ วนกลับมาทางนี้ เนี่ยน่าน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเบาหน่อยนะครับเป็น พี ที เก้า นะครับ จะดูใครอ๋อยังไม่ขึ้นลำไว้ครับ ก็เป็นเฟรม พี ที เก้า ก็จะมีหลายสีนะครับศูนย์ศูนย์หลังแต้มจุดขาวนะครับ ด้ามกำได้ดีนะครับแล้วก็ปุ่มปลดแม็กก็อยู่ง่ายมากครับ ไหลไหลเลยครับปุ่มปลดแม็ก ดีดเลยนะครับเดี๋ยวผมผมลองอีกทีนึง โอ้โห active มากเลย ก็จริงๆน่ะ โครงสร้างกลไกก็เหมือนเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าเขาคันค้างสไลด์อยู่นี่ ศูนย์อยู่นี่แล้วก็มี indicator หลังถ้าเวลาเราขึ้นลำนะครับ ส่วนก็จะต่างกันที่สีนะครับตอนนี้ก็มาสามสีนะครับมีเหลืองเหลือง เหลืองนี่มี เกลียวเก็บแสงแอร์เก็บเสียงได้นะครับ เวลา เก็บท่อท่อท่อเก็บเสียงนะครับแต่ว่า เขาขายประเทศอื่นนะครับของเราก็ใช้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ ก็แม็กก็ผายนะครับ ผมดูแม็กนะครับ โอเคนะครับผมผมจะลองดูนิดนึง
ตัวนี้เป็น ตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยตัวแข็งไฟเบอร์
ดูแล้วนี่ครับจะจะให้ดู ให้ดูนะครับว่า ว่ากี่นัด ตัวเล็กนี่เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กนี่ก็สิบห้านัดนะครับ ก็สิบห้าก็อยู่ในรังเพลิงหนึ่งก็สิบหกนะครับประมาณนั้น เหมือนกันครับเพียงแต่ไปเล่นเล่นสี แต่ถามผมผมชอบดำครับเพราะว่าเวลาบรรยายคุณลักษณะแล้วเนี่ย หลุดคดีได้ ถ้าเป็นสีแล้วมันหลุดคดียากครับ <laughs> ไม่ได้สอนให้หลุดคดีนะครับแต่ว่านิดนึง ครับเวลาเกิดเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองดึงสักไม่จาก CANIK ครับเพราะว่า CANIK มีของเล่นเยอะนะครับตัวนี้ก็ติด dot เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ แสงมาแล้วด้วย แต่ก็ดูยากอ่ะดูยากนิดนึงครับ ก็ติด dot แล้ว ปืนเขาเนี่ยจะจะกลไกเดียวกันหมดเลยครับ ทรงเดียวกันหมดด้ามเป็นโพลิเมอร์แต่เขาตัวนี้เขาติด dot นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ก็จะเป็นเห็นไหมจะเขียนว่า พี ที เก้า เอส เอฟ ทั้งหมดแหละครับ ต่างกันก็ก็คล้ายๆคล้ายๆบูธอื่นนะครับก็จะต่างแค่สีแค่อะไรเงี้ยแล้วก็อย่าง magazine ตัวเนี้ย เขาก็จะเพิ่มนะครับผมผมผมจะดูหน่อยว่าแม็กเขาเพิ่มได้ ได้ ได้กี่นัดนะครับ แม็กเขาเพิ่มก็สิบแปดนัด สิบแปดนัดเนี่ยสิบแปดนัดแล้ว อ่าตัวนี้น่าน่าจะเป็นแม็กรุ่นของ อีกรุ่นหนึ่งที่ ที่มันมันโตกว่าเดี๋ยวผมผมผมดูนิดนึงแป๊บนึงนะครับ น่าจะเป็นแม็กของ ของ เป็นแปดอยู่แล้วแล้วผมจะดูว่าทีนี้พอมาเป็น พี ที เก้า เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะใช้แม็กสั้นแต่ว่าตัวจับแม็กเนี่ย มันจะเป็นตัวเดียวกันตัวนี้บริเวณนี้นะครับตัวล็อกแม็กเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน แต่ทีนี้พอเสียบเข้าไปเนี่ยถ้าแม็กของเขาจริงๆเนี่ยมันแค่สิบห้านัด ทีนี้พอเขาใช้ยางมาหุ้มไว้นะครับ ไปดูนะครับ เนี่ยพอพอพอเขามาถึงจุดนี้เขาก็ต้องต้องเหลือเพราะว่า
ตุรกีหมดเลยครับ
ถ้าเป็นของ ของมันเป็นสิบเจ็ดนัดเป็นตัวยาวตัวห้านิ้วครับตัวนี้ถ้าใช้สิบห้าเขาก็เลยยืดยืดมานิดหนึ่งครับ โอเคทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า ศูนย์ตัวนี้รู้สึกมีคนขึ้นลำไว้ให้แล้วครับ indicator โผล่มาครับ ดีครับผมก็ได้ลองไกเลยครับอย่างนี้ อ่าไกเขานิ่มมากเลยครับ นิ่มมาก เอ่ออ๋อเขามี indicator ด้วยครับ เดี๋ยวนะครับผมขอวาง ก็ตัวนี้ลองไกแล้วมัน มันบางมากเลยนะครับบริษัทบอกว่าสี่ปอนด์แต่ผมแตะแล้วเนี่ย แหม มันไม่น่าถึงนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียง ครับใกล้เคียง อ่าแล้วก็มี serration หน้าถ้าถ้าตัวสีนี้ก็จะดูสวยหน่อยตัวนี้ก็จะเป็น อ่า Misty เอฟ เอฟ นะครับ อ่า มีเกลียวสำหรับต่อต่อ แล้วก็ อันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ
สายตาเราก็เห็นจุดแดงก็เห็นจุดแดงเลย
แล้วก็ มีแบตหมดใช่ไหม ตัวนั้นมีแบตหมดใช่ไหม ครับ ส่วนใหญ่ไม่ใส่แบตใช่ไหม ตัวนี้รู้ไหมคืออะไรข้างหลัง ผมพยายามดึงดูแล้วมันมันไม่เห็นมันกระดกขึ้นมานึกว่าเป็น indicator ใช่
ถ้ามีกระสุนครับจะ
อ๋อ indicator ดิอ๋ออ๋อผมลืมไปตะกี้ผมดึง
จะมีเช็คอันนี้กับ
เช็คหลังใช่ใช่
อันอันนี้เช็คขึ้นลำนี่เลยครับ
ใช่ใช่ตะกี้ผมผมว่าทำไมผมดึงแล้วมันไม่ขึ้นลืมไปมันไม่มีกระสุนผมจะเล่นทำงานมากๆมึนเกิดอาการมึนเล็กน้อยครับผม
มันจะมี
indicator แหละสำหรับลูกสำหรับลูกแต่ผมก็เห็นนี่ขึ้นแล้วไงเอ๊ะทำไมตัวนี้ไม่ขึ้นวะอันนี้คือเช็คเข็มอันนี้ไอตัวตัวหลังก็คือเช็คเช็คเข็มครับส่วนตัวนั้น indicator เช็คเช็คปลอกกระสุน ครับปลอกกระสุนหรือกระสุนก็ได้เพราะว่าอาจจะมีปลอกค้างแต่พอดีเราดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเนื่องจากเราเผลอเลยว่าเรา ไม่มีกระสุนอยู่ในงานนะครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะลองถามเจ้าหน้าที่แต่ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตัวที่มี มีตัวเป็น มิสตีมิสตีนะครับ
ตายแล้ว แต่เราเนี่ย ถ้ามานั่งฟังเด็กแบงแน่
พี่ครับถ้าอย่างตัวนี้ราคามาเท่าไหร่กรมการปกครองเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
คร่าวๆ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 ก็ได้ครับ
เราจะไม่ค่อย
นี่
มีตี
น่าจะประมาณ
ห้าหมื่น
ห้าเก้าหกเก้าเนี่ยนะ
ครับครับประมาณห้านะประมาณห้าถึงหกระหว่างนี้นะครับก็ก็คุณจะได้นี่นะครับคุณจะได้เกลียวลำเกลียวต่อเก็บเสียง
ตัวนี้ก็เราคูณใจน่าจะเป็นเลย
ตัวเกลียวเก็บ เก็บเสียงนะครับ
ราคากรมการปกครอง ครับราคา
บริการโอ้ตัวนั้นยาวห้านิ้วเลยนะ
นี่นี่ชื่ออะไรกันเนี่ย คน คน
ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ